แล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ โยกมาโยกมือกันก่อนเย้ เจอไหมข่าวสดบันเทิง อันนั้นแหละ
ยังนะ
ไลฟ์แล้ว
ไหลแล้ว
อ๋อ
<laughs> ให้ดูรู้สึกว่าเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้นะ <laughs> โดนแกล้งแล้วหนึ่งอ่ะ สวัสดีค่ะโอ้วันนี้ห้องรับแขกข่าวสดต้องบอกว่าคลึกครื้นแล้วก็มีความสุขมากๆ happy มากๆหนุ่มๆมากันเยอะมากเลยนะคะ ทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับด้วย จากซีรีส์ที่มีชื่อว่า
Shadow เงาล่าตายครับผม
อ่าวันนี้เดี๋ยวได้มาพูดคุยว่าเอ๊ะชื่อเรื่องขนาดนี้ เนื้อเรื่องมันจะน่าสนใจขนาดไหน แต่อย่างแรกเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองกันก่อนดีกว่าค่ะ
กลับก่อน
อ่าผู้กำกับก่อน
ครับโอเคครับ ชื่อสาโรจน์คุณาธเนศนะครับ เป็นผู้กำกับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องนภัสนะครับ รับบทเป็นนายครับ
<laughs> อย่าเพิ่งลืม
สิงโตปรัชญาครับผมรับบทเป็นแดนครับ
อ่า
ต่างพนิชพงษ์ธานินครับผู้กำกับครับ
อ่าฮะ
ปูนครับ รับบทเป็นจอชครับ
อ่าฮะ สายมันก็จะวนไปวนมาหน่อยนะคะ
สายก็จะผ่านไป
เสียนะครับรับบทเป็นตรินครับ
อือหือ
ออฟลิซี่ล็อกซี่ครับผมรับบทเป็นอนันต์ครับผม
อ่าโอ้โห เรียกว่าครบนี่ถ้าเกิดเขาไม่บอกว่าเขาเป็นผู้กำกับดิฉันก็นึกว่าเขาเป็นหนึ่งในนักแสดงด้วยเขาก็เนียนอยู่เหมือนกันนะคะสองท่านนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่ไปคุยนักแสดงเดี๋ยวเราคุยกันที่ผู้กำกับก่อนดีกว่านะคะสำหรับ Shadow เงาล่าตายเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
Shadow เงาล่าตายนะครับเป็นเรื่องราวของแดนนะครับเป็นนักเรียนใหม่ที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนเซนต์ลอเรนซ์
อืม
ซึ่งแดนเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยเขาจะเห็นเงามาในตอนเขาหลับ
อืมใช่
แต่ว่าพอย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนใหม่เนี่ยเขาจะเห็นมากขึ้น
อ่า
แล้วก็หนักมาหนักขึ้นประจวบเหมาะกับว่าปีที่แล้วเนี่ยปีก่อนหน้าเนี่ยมีนักเรียนคนหนึ่งชื่อตรินเขาหายตัวไปอย่างลึกลับ ซึ่งแดนก็เหมือนกับว่า พยายามจะสืบหาว่าเอ๊ะการที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้แล้วเงามันมาเจอเขามากขึ้นมันเกี่ยวกับตรินที่หายไปหรือเปล่า
อืม
เรื่องนี้เลยกลายเป็นการสืบสวนสอบสวน
เธอเธอไปฟังเสียงหน่อยเสียงมันเข้าชัด
ของแดนเพื่อค้นหาว่าหนึ่งเงาคืออะไรและสองตรินหายไปไหน
อ่าอ่ะงั้นต้องถามอีกผู้กำกับอีกท่าน เอ๊ะทำไมถึงต้องใช้ผู้กำกับถึงสองคนเลยคะเรื่องนี้ทำไมกลัวเอานักแสดงไม่อยู่หรือว่ายังไง
นักแสดงสด
นักแสดงเอาอยู่ แต่ว่าในแง่ของเนื้อเรื่องแล้วก็แบบการเอ่อในส่วน production ที่มันจะต้องมีการดีไซน์บางอย่าง เพื่อช่วยส่งเสริมในการเล่าเรื่องเนี่ยมันก็จะต้องแบบอาจจะต้องมีการช่วยกันแบ่งหน้าที่นิดนึงจะได้แบบ ไม่หนักมือกันเกินไป
อืม
ถ้าทำคนเดียวหรืออะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยทุกอย่างก็จะ smooth ขึ้นแล้วก็พี่อาร์ตเนี่ยจะเป็นตั้งต้นเรื่องมาตั้งแต่กระดาษใบเดียวเลยเนาะส่วนหนูก็จะเข้ามาดูใน part หลังที่เป็น part ของการสร้างงาน visual อะไรเงี้ยครับ
อ่าซึ่งพอมากำกับคู่กันมันก็เป็นอย่างที่เราคิดไหมคะว่าเออมันทำให้งาน smooth ขึ้นง่ายขึ้นอะไรแบบนี้
ถ้าส่วนตัวหนูก็ว่า smooth ขึ้นนะแต่ว่าถามพี่อาร์ตก่อน
ต้องต้องโยนไปถามอีกฝั่งหนึ่งเริ่มไม่แน่ใจ
เราอะรู้สึกว่าคือเราอะอยู่กับเรื่อง
อ่าฮะ
เออคือผมเนี่ยเขียนบทด้วยก็อยู่ตั้งแต่ต้นต้นการการสร้างโครงอะไรทุกอย่างมาหมดเลย
อ่า อืม
เออเราจะจะเราจะอยู่ในในเรื่องในเรื่องของตัวละครในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับพอน้องเข้ามาช่วยในเรื่องของภาพเนี่ย
อืม
มันช่วยแบ่งเบาภาระเราเหมือนกันเพราะว่าเราต้องคอยมาคอยมาเก็บ
อืม
เช่นเก็บปมคอย brief นักแสดงหรืออะไรที่มันเป็น detail ของการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเพื่อให้มันไม่หลุด
อืม
เราในฝั่งนั้นมากกว่าเพื่อให้การเล่าเรื่องไม่หลุด
เสียงเข้าไหม ทุกคนคะที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้เสียงเข้าไหมคะ
เสียงไม่เข้าเลยเหรอครับ
อ้าว
ที่พูดคุยกันมานี่แล้วไม่มีใครมาทักดิฉันเลยเหรอคะว่าเสียงไม่เข้ามาแต่กดหัวใจกันเนี่ย
แต่มันได้ยินอยู่แต่มันแค่เบา
ไม่ มันต้องได้ยินชัด
อาจจะมันเบา
เธอเปิดเสียงโทรศัพท์เธอหรือยัง
ตอนนี้มันถูกไหม
แล้วมันก็จะเป็นออฟ
มันต้องอยู่ข้างล่างนะมันต้องอยู่ข้างล่าง
อ่าเนี่ยมีคาเมล่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองพูดซิพุ่มกับลองพูด
ฮัลโหลครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองพูดซิพุ่มกับลองพูด
น่าจะพอ
ทำไมเสียงไม่เข้าอ่ะ ตายแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
ฮัลโหลครับได้ยิน
เดี๋ยวก่อนไม่ได้พี่เสียบไมค์ก่อน แล้วเราพูดกันไปเยอะมากแล้ว แล้วแล้วมีคนแล้วมันทำไมถึงกดหัวใจให้พวกเธอ เข้ามาดูแค่หน้าพวกเธอแล้วไม่ฟังพวกเธอหรอ เสียงเข้าไหมสรุป
ฮัลโหล
อ่า
แต่ว่า
อ่าเริ่มต้นใหม่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เพราะว่าเมื่อกี้เราพูดกับลมกับฟ้าไป
รอบซ้อมรอบซ้อม
อ่ารอบซ้อมได้ เอาใหม่เลยมา
อ่ะโอเค วันนี้นะคะ เริ่มต้นใหม่นะคุณผู้ชมอันนี้คือความสนุกของการไลฟ์ต่อของการไลฟ์นี่แหละทุกอย่างเลยนะคะ ที่เราพูดกันเมื่อกี้ก็คือเหมือนว่าเราคุยกันเล่นๆยังไม่ได้มีใครได้ฟัง ย้อนไปที่เรื่องราวของ Shadow เงาล่าตายก่อนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงเอ่ย
ตอบไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
แล้วตอนแรกก็ตั้งใจพูดไปซะอย่างดีแล้วด้วย
อ่าไม่เป็นไร อ่ะแนะนำตัวก่อน อ่ะชื่ออาร์คสารโรจน์คุณอาธเนศนะครับเป็นผู้กำกับนะครับ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังคร่าวๆเนาะ Shadow เงาล่าตายเนี่ยเป็นเรื่องราวของแดนนะครับ แดนเนี่ยอ่ะนำจากในสิงโตนะครับ แดนเนี่ยเอ่อย้ายเข้ามาในโรงเรียนเซนต์ลอเรนซ์นะครับ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยแดนเขาจะเห็นเงาในความฝันเนาะ แต่พอย้ายเข้ามาอยู่ในโรงเรียนเนี้ยเขาก็เห็นเงามากขึ้น ประจวบเหมาะกับว่าโรงเรียนนี้มีเรื่องราวลึกลับอย่างหนึ่งคือปีที่แล้วเนี่ยนักเรียนที่ชื่อว่าตรินเนี่ยเนี่ยฮะตรินเนี่ยเขาหายตัวไปอย่างลึกลับ พอแดนย้ายเข้ามาเนี่ยแดนก็รู้สึกว่าเอ๊ะไอการหายตัวไปของตินกับเงาที่เขาเห็นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะ แดนและผองเพื่อนก็เลย พยายามสืบหาสืบว่าหนึ่งคือเงาคืออะไรสองคือตินหายไปไหนครับ
อ่ะเรื่องนี้ต้องใช้ผู้กำกับถึงสองคนเลยเป็นเพราะอะไรคะ
ตะกี้หนูตอบอะไรนะ <laughs> อ๋อ เพราะว่าคือ คือผู้กำกับสองคนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่ต่างกันอยู่แล้วอะค่ะ แบบว่าเหมือนในตัวเนื้องานเนี่ยมันค่อนข้างมี detail ยิบย่อยที่อาจจะแบบว่า อาจจะหนักเกินไปถ้าแบบแบกรับด้วยคนคนเดียวอะไรเงี้ยถ้าพอมีสองคนเนี่ยพี่อาร์คเนี่ยก็จะได้โฟกัสในส่วนของแบบว่า part เนื้อเรื่องที่จริงๆแล้วพี่อาร์คเป็นคนแบบร่างขึ้นมาตั้งแต่กระดาษใบแรกเลยอะไรเงี้ยฮะเราสั่งเข้ามาใน part ในการสร้างงาน visual งานภาพอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า ฮะซึ่ง
ทุกอย่างมันก็ได้
พี่อาร์คส่งต่ออีกแล้วก็บทเดิม
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องเราจะโฟกัสที่เรื่องราวการเล่าเรื่อง เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันเป็นสืบสวนสอบสวนใช่ไหมฮะ มันก็จะมีปมต่างๆ ที่บางทีอ่ะ เรากลัวหลุด เออเรากลัวหลุดมากเลย เพราะว่าเราจะรู้ว่าเฮ้ย ตอนนี้ต้องแค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออต้องคอยบอกนักแสดงให้เป๊ะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันหลุดจริงๆ
อืม
อืม
อ่ะมาที่นักแสดงกันบ้าง พี่สิงโตก่อนเลย
แสดงว่าอันเนี้ยคือเราต้องแนะนำอีกรอบใช่ไหมครับแต่คิดว่าทุกคนน่าจะ
ใช่เราต้องนับอีกรอบ
น่าจะรู้จักกันแล้ว
น่าจะรู้
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันหลุดจริงๆอืม
อ่ะมาที่นักแสดงกันบ้าง พี่สิงโตก่อนเลย
แสดงว่าอันเนี้ยคือเราต้องแนะนำอีกรอบใช่ไหมครับแต่คิดว่าทุกคนน่าจะ
ใช่เราต้องนับอีกรอบ
น่าจะรู้จักกันแล้ว
น่าจะรู้
เป็นยังไงอะเล่าไปเลยทีเดียวก็ได้
ตัว character แดนเนี่ยเป็นคนที่อย่างที่บอกก็คือเป็นคนที่ ฝันเห็นเงามาตั้งแต่เด็ก เห็นเงามาตั้งแต่เด็กเลย จนกระทั่งมีโอกาสได้เข้ามา เรียนที่โรงเรียนเซนต์ลอเรนแล้วก็มีโอกาสได้เริ่มรักษา อาอาการเห็นเงาอะไรแบบเนี้ยที่กับ brother ที่โรงเรียน แต่ปรากฏว่ามันทำให้ตัวแดนเนี่ยเห็นเงามากขึ้น
อืม
หนักขึ้น ก็เลยตัวแดนก็เลยเริ่มค้นหาความจริงว่าตกลงแล้วเงาเนี่ยมันคืออะไร และมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนครับผม
อืม
หลักๆแล้วตัวแดนเนี่ยคือมันยึดมั่นแต่การตามหาความจริงเลยครับผม
อ่าอ่ะ
ครับฟลุกนะครับในเรื่องรับบทเป็นนายครับ
ค่ะ ค่ะ
นายก็เป็นตัวละครเป็นเพื่อนแดนครับในเรื่องก็จะเป็นคนที่มักจะถูกบูลลี่ในโรงเรียนแล้วก็ไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยครับจนเมื่อแดนเขาย้ายเข้ามาแล้วก็เขาก็จะเป็นคนเดียวที่แบบกล้าเข้าหานายแล้วก็คอยช่วยเหลืออะไรคอยปกป้องก็เลยทำให้นายรู้สึกว่าแดนเขาเป็นเหมือนกับแบบ
อ๋อ
safe zone ของของนายด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็นายเขาก็จะช่วย แดนเขาสืบหาความจริงเรื่องเงาเรื่องปริศนาของโรงเรียนอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นเพื่อนสาย
อืม
support ครับผม
โอ้สายสับนะอ่ะไปที่หนุ่มๆด้านบนค่ะ
ครับ
ครับ ระวังสายโดนพี่สิงโตนะขอโทษนะครับ ครับ ครับปูนมีภักดีครับรับบทเป็นจอร์จเจษฎาแซ่ลีครับผม ใช่ครับผม
ชื่อจริง
ครับ ก็จอร์จจะเป็นเด็กอ่าเรียกว่าช่างสังเกตละกันครับผมอยากรู้อยากเห็นเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องลี้ลับในโรงเรียน แล้วก็เขาจะเป็นคนรู้เรื่องแบบว่าเกี่ยวกับผีวิญญาณ แล้วก็มี part ที่ช่วยแดนช่วยนายในการสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องเงาเรื่องการหายตัวไปของพี่ตรินอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีผลมากอย่างแน่นอน แล้วก็อาจจะมี conflict อย่างอื่นหรือเปล่าเรื่องความรักเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ไม่อยากจะ shot feel นายนะ แต่จริงๆ นายมีเพื่อนอีกคนคือคือจอร์จนะครับแต่ว่าเขาอาจจะลืมไปเวลาพอแดนเข้ามาก็อย่างนี้แหละครับ เจอ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ ลืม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  ผู้ชายมาลืมเพื่อนเลยพอเล่นนะครับพอเล่น
อ่าครับผมก็เฟียสนะครับในเรื่องเล่นเป็นตรินนะครับผมตรินเทพวิจิตรอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้มีพูดชื่อจริงไปด้วยนะครับผม ก็ตรินเนี่ยเป็นคนที่หายไปเนาะก็ทำให้แดนเนี่ยต้องตามหาตรินว่าแบบว่าหายไปไหนอะไรเงี้ยนะครับก็แต่จริงๆแล้วคือจู่ๆไม่ได้แบบหายไปนะ มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายที่ทำให้ตรินเนี่ยหายไปด้วย แล้วก็เอ่อเรื่องราวอีกมากในโรงเรียนที่เราต้องค้นหากันอีกใน part สองครับผม ใช่
คนดีแน่
ครับผมท็อปเลซี่ล็อกซี่ครับผมรับบทเป็นอนันต์ครับปฐมภพพูลกันครับผม
เฮ้ยเราต้องขิงกันชื่อจริงกันเลย
ก็
เออ
ก็จะเป็นรุ่นพี่ของหลาย ๆ คนในนี้ครับ แล้วก็เป็นคู่ปรับกับตรินด้วยครับ
ใช่
ใช่ครับ แล้วก็เราเองก็มีเป็นตัวเปลี่ยนอารมณ์ในหลาย ๆ ในหลายตอนหลาย ๆ part ครับไม่ใช่ครับ ก็คอยรังแกหลาย ๆ คน แล้วก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวเองเช่นกันครับ แล้วก็ไปรอติดตามชมกันครับ
อย่างที่แฟนๆต้องทราบกันอยู่แล้วว่าจริงๆ Shadow เงาล่าตายเนี่ย part แรกเนี่ยมีไปแล้วเจ็ดตอน
ใช่ครับ
แต่ครั้งนี้จะกลับมาใน part ที่สองซึ่งจะเริ่มในเดือนธันวาคมซึ่งใกล้แล้วใช่ไหมคะนี่ถามย้อนไปถามถึง
ครับ
feedback ภาคแรกก่อนดีกว่าหลังจากที่ออกไปเจ็ดตอนแฟนๆเขาว่ายังไงมาเขาลุ้นระทึกเขาตามเขาอะไรกับพวกคุณขนาดไหนยังไงบ้าง
อื มอ่ะใครใครใครโซเชียลบ่อย
โอ้ไม่ค่อยได้โซเชียลเลย หลังๆมานี้
ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกคนเนี่ยโซเชียลไม่ได้บ่อยมาก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดน้อยมาก เออเราเราตอนแรกเรามองภาพว่าการมาไลฟ์เนี่ยมันน่าจะเฮฮาปาร์ตี้กันขนาดนั้น แต่พอเอาเข้าจริง ๆ มันก็เงียบกริบเหมือนกัน
ไม่หรอกมันก็เฮฮาแต่เสียงเราไม่เข้าเราเรื่อยเปื่อยกันแล้วอะ
เอ๊ะเฮฮากับ <laughs> มันมีเส้นบางๆนิดนึงเหมือนกันว่าเราจะป่วนกันหรือเปล่านะครับผม
แต่ feedback โอเคนะครับ feedback โอเคนะแล้วก็เห็นติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยเนาะ
ใช่
ก็ก็กระแสตอบรับดีครับผม แต่ว่าบางคนก็บอกว่า เอ้ย แบบว่าอยากดู part สองแล้วอะไรเงี้ย แบบว่าดูเข้าไปแบบเจ็ดตอนอะไรเงี้ย แล้วมันค้างคาใจไง แบบว่าซีรีส์เดี๋ยวนี้มันจะแบบปล่อยทีตุ้ม
ใช่
แบบทุก part เลยเนาะ ตั้งแต่ อี พี แรกจนยันสุดท้ายอะไรเงี้ย แต่พอมันมาแบ่ง part เนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่า
คนที่ติดตามก็จะแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วก็มันจะแต่ว่าเรามีเหตุผลนะครับคือแบบว่าให้ให้คนดูยังค้างคาใจอยู่ว่าแบบตกลงแล้วใครเป็นคนดีหรือไม่ดี
อ่า อ่า
เพื่อที่จะได้มาคลี่คลายตอน part สอง
อืม
ใช่แต่ว่า feedback โดยรวมเนี่ยคือโอเคมากๆเพราะว่าตัวตัวเรื่องเนี่ยปมในเรื่องอ่ะมันมีค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ
มันมันไม่ได้ปมแค่เรื่องของตินหายไปแต่มันมีปมอื่นๆด้วยที่เราต้องไปคลี่คลาย
อ่า
แต่ปมหลักๆนี่แหละคือเรื่องของตินนี่แหละที่หายไป
อืม
ทุกคนเลยต้องไปตามหา
มีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะอยู่นะในโซเชียลเห็น
อ่า
ใช่ใช่
มีพิมพ์บอกด้วยนะว่าแบบเฮ้ยมันต้องมีเรื่องเหตุการณ์อะไรแบบซับซ้อนมากกว่านั้นแน่ๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับผม
จะมีคนเดาเนื้อเรื่องต่างๆนะครับก็อาจจะมีทั้งถูก
ใช่ไหม ผู้กำกับนอกนอกในโลกในโลกโซเชียลเยอะมากคิดเป็นเรื่องเป็นราวกันไปเยอะมากแล้ว
ใช่
เป็น
ตอนนี้
ใช่
นักสืบหรือเชื่อมโยงเรื่องต่าง
ใช่นักสืบโซเชียลเยอะมาก
ใช่เราก็จะเห็นเอ่อหลายๆคนได้เล่น character ที่ที่โดดเด่นที่แบบว่าที่ดูแบบแตกต่างจากตัวเองโดยสิ้นเชิงอะไรเงี้ยอย่างเช่นพี่สิงโตอะไรเงี้ย
อ่า
ก็จะเป็น talent ที่ท้าทายเนาะพี่สิงโต
ก็ อ่าถ้าเท่าที่เห็น feedback จากแฟนคลับนะครับผมส่วนใหญ่คือผมไม่ค่อยได้เช็คหลังๆมาไม่ค่อยได้เช็คโซเชียลหนักขนาดนั้นก็ เท่าที่ผมเห็นนะก็คือแฟนจะชอบที่ character ที่เรื่องเนี้ยต่างออกไปจากเรื่องอื่นๆที่เล่นมาแล้วก็มีความหนักทางด้านอารมณ์แล้วก็ ด้วยตัวซีรีส์เนี่ยมันประกอบด้วยเรื่องราวที่ มากกว่าแค่ สืบสวนสอบสวนมันครบรสมากเลยมันมีความรักมันมีปมครอบครัวมันมีปมอื่นๆที่ซ่อนอยู่ภายใต้ character ในแต่ละตัวละคร เพราะงั้นแฟนคลับเขาก็เลยมีอะไรให้ตามหาค่อนข้างเยอะ แม้กระทั่งตัว character แดนเองอ่ะ บางทีมันมันไม่ได้ตามหาแค่เงาอย่างเดียวแล้วมันตามหาถึงเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน มันทำให้แฟนคลับสามารถแบบ เหมือนกับ brainstorm กันว่าตกลงแล้วเนี่ยเงามันคืออะไรตกลงมันเกิดอะไรตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับในโรงเรียนปมแต่ละตัวละครมันมันส่งผลให้ตัวละครมาเจอกันมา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 อยู่ร่วมกันได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยครับผม
มาที่ผู้กำเอ่อมาที่ผู้กำกับอีกครั้งหนึงค่ะอยากรู้จริงๆเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกเลยไหมคะว่าเราอยากจะให้มันเป็น part หนึ่งกับ part สองแบบนี้เพราะว่าจริงๆโดยซีรีส์แนวนี้ส่วนใหญ่คนจะชอบดูแบบว่าเอ้ยมันจะได้ตามเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราอยากให้มันแตกต่างเนาะครับ ก็คือเราก็เห็นนะมันก็จะมีซีรีส์ในช่องอื่นเนาะที่แบบปล่อย เป็น part เป็น part ใช่
ยาวๆรวดเดียว อ๋อ
เราอยากเพราะว่าเรารู้สึกว่าการปล่อยเป็น part ข้อดีคือคนดูอ่ะเขาก็จะมีข้อมูลที่เยอะมาก
อ่า
มันอย่างตอนเนี้ยที่ที่เราเห็นว่าบางคนเขาก็เริ่มแบบ cap มานั่งวิเคราะห์กันอะไรเงี้ยเราชอบอะไรแบบนั้น
อ่า
เออแล้วก็มีการมาดูย้อนว่าเอ๊ะเห็นไอ้นี่ไหมเห็นไอ้นี่ไหมตรงนี้เขาใส่อะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เอออันเนี้ยเราเราชอบตรงนี้ที่ให้คนมีบทสนทนากัน
อื คราวนี้พอ part ที่สองจะกลับมาแล้ว ในส่วนของคนดูก็คือตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่าเฝ้ารอกันมาในส่วนของนักแสดงเองนะคะตื่นเต้นไหมว่าเฮ้ยความคาดหวังด้วยเนาะว่ามันจะเข้มข้นว่ามันจะแบบได้ความจริงเข้าแค่ไหนยังไงแล้วอ่ะน้องโฟเป็นยังไง
part สองก็ตื่นเต้นครับรอลุ้นรอดูเหมือนกับทุกๆคนเพราะว่ามันก็มีอีกบางซีนบางฉากที่เราอยากเห็นอยากให้ทุกคนได้ดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราขำอะไรเราขำอะไรเรา
เฟียสมีพิรุธอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังมีพิรุธนะ
ไม่พอพอ
เขาเป็นคนที่หายไป
พอมันอยู่ข้างหลังแล้วมันแบบว่า
มัน
มันอีกแบบ
มันอีกแบบ
เออ
มันรู้สึกโดดเด่นหรือว่ายังไง
เออ
มันแบบว่าเขินๆแปลก
เออเขินเลยเจียบเจียบมาเนี่ยให้พูดให้พูดต้องพูดด้วยต้องพูดด้วยจะได้ไม่เขิน
อ้าว part สองไง
part สองเราบอกแล้วว่าเราไม่อยากดูอยากดูอยากรอดูตื่นเต้นอะไรอย่างงี้เพราะมันมีซีนที่เราอยากแบบว่าอยาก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 เห็นอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
เป็นยังไง part สอง
คือผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ย้อนยุคเนาะแล้วก็มันจะมีความเอ่อมีความย้อนยุคไปในยุคตอนไหนนะครับพี่อา
เก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้านะฮะ
เกิดเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
ใช่ใช่มันมันเป็นเป็นช่วงที่เราเพิ่งเกิดได้ไม่กี่ปีเองเนาะ
แต่แต่ผมเพิ่งเกิดเลยตอนนั้นนะใช่ครับผม
ใช่ใช่มันก็เลยเรามันก็เลยต้องเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายความเป็นอนาล็อกสู่ดิจิตอลบางอย่างอะไรเงี้ยกำลังจะสองพันเนาะ
ทั้งแนวคิดหลาย ๆ อย่างเลยนะ
ใช่ใช่คือคืออยากให้ดูครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าคนใน gen นั้นน่ะคิดยังไง เพราะว่าบางเรื่องสมัยนั้นความจริงอ่ะมันจะมีแค่ในข่าวอย่างเดียว แต่สมัยเนี้ยความจริงอ่ะมันมีทุกที่ เพราะว่าคุณต้องเข้าไปดูแล้วต้องมาวิเคราะห์เองด้วยว่าแบบว่าอิริยาบถของแต่ละอย่างในการทำอะเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยากแบบว่าดูแบบจริง ๆ จังๆนะ แต่ว่าถ้าดูเอาสนุกก็ดูได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ที่มีความสนุก แต่ว่าก็มีความลึกลับ
ใช่
ซ่อนอยู่ในในนั้นใช่
มันก็มีพะช่วงผ่อนคลายแบบทุกๆตัวละครก็จะมีช่วงผ่อนคลายของเขาด้วยเหมือนกันแม้กระทั่งตัวอย่างผมก็ยังมีช่วงผ่อนคลายด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องมิตรภาพครับ คือสมัยนั้นนะพอมันไม่มีโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย การเป็นมิตรภาพการเจอกันนะมันยาก มันเลยแบบว่า relationship แบบค่อนข้างที่จะแน่นมากอะไรเงี้ยในเรื่องของแต่ละเรื่อง เพราะว่าแต่ละตัวละครอ่ะมันมีความความมันมีปมในใจหมดเลย มันมีเรื่องยากที่ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ แต่ว่าสิ่งที่จะอยู่กับเหล่านั้นได้คือมิตรภาพที่ช่วยกันพยุงไปอะเอออันนั้นนะผมว่าน่าสนใจ
กว่าจะไปถึงความจริงก็คือเราต้องแบบว่า up level กันไปด้วยกันก่อน
ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้
ใช่ มันก็เลยทำให้เราต้องไปติดตาม part สองเพราะว่ามันจะเข้มข้นกว่าเดิมแล้วความเป็นมิตรภาพนี่แหละครับมันจะพยุงไป ใช่อ่ะ
อย่าง
อาจจะพูด
อย่างท็อปเองในภาคแรกคนเข้ามาอะไรกับเราเยอะไหมเพราะเราก็ตัวตึงอยู่ในเรื่อง
ไม่ไม่มีครับก็มีส่วนใหญ่ก็แค่แบบอารมณ์ประมาณว่านี่เขาก็มาเม้นต์ว่าไม่ไม่ชอบท้องไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยไม่ชอบอันนั้นเลยแกทำลูกฉันอะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็ ดีครับผมชอบครับเพราะว่าแบบจริงๆแล้ว <laughs> เออเย้
ชอบไม่ได้คน
หมายถึงว่าแบบ แบบว่าเราสมบทบาทไงเขาก็อินไปกับความรู้สึกนั้นอะไรเงี้ยครับ
มันอธิบายเพิ่มเติมหน่อย เพราะว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นมันเป็นพีเรียดเนาะมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า คือมันคือ บริบทของสมัยนั้นเออซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่ถ้าสมัยเนี้ยเราอาจจะมองเรื่องแบบ อัตลักษณ์ทางเพศอีกแบบหนึ่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้อยากจะให้คนเข้าใจอย่าไปเกลียดเขามากเพราะเขากำลังเล่นอยู่ในบทของสมัยนั้นอยู่ เออ
อ่ะไม่ใช่แค่นักแสดงนี้ยังมีนักแสดงอีกหลาย ๆ ท่านในเรื่องนี้เลยที่แบบโอ้โหมาได้โชว์ฝีมืออย่างที่อย่างพี่อาร์ตเองตัวสิงโตเองก็ต้องเข้ากับพี่อาร์ตเยอะ
อืม ครับ
เยอะครับ
แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวที่คนก็ไม่ได้ไว้ใจหรอกค่ะว่าเขาจะเป็น <laughs> คนดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถึงบอกไงครับว่าแบบเนี้ย คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องตามหาคำตอบกันใน part สองครับ แล้วก็เกริ่นไว้หน่อยละกันว่า อย่ารำคาญแดนนะครับใน part สองไม่ว่าใน part หนึ่งหรือ part สองเลย คือคนเราถ้าเกิดว่ามันเห็นเงาหรือว่าเห็นอะไรสักอย่าง และตามหาคำตอบมาตลอดชีวิตมันมันก็ยังตามหาคำตอบอยู่อย่างนั้นน่ะ
อ่า
สิ่งที่มันโฟกัสคือคำตอบว่าเงาคืออะไร เพราะฉะนั้น ไม่แปลกที่แดนจะมุ่งหาคำตอบแต่เรื่องเงาแล้วก็สิ่งที่มันตามหาอย่างเดียว มันจะไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นชัดเจนขนาดนั้น
แสดงว่ามันต้องมีคนมาพูดบ้างว่าแดนมันเป็นอะไรของมันนักหนา
มันเป็นอะไรนักหนาตามหาอยู่นั่นแหละแต่ความจริงตามหาแต่ละทีก็ทำเพื่อนเดือดร้อนอะไรเงี้ยแบบมันมีมัน
ใช่ใช่
ก็มันเป็นเรื่องดีนะก็มีคนอยากเห็นแดนแบบ
มีมันมี
bad bad บ้างอะไรอย่างงี้
เออ
bad ใช่
เอาอีกแล้วแดนตามหาความจริงแล้วแดนแดนอีกแล้วอ๋อ มันตามหามาทั้งชีวิตครับผม
แล้วปูนนะครับ
ผมผมผมปูนทำไมนะครับจอร์จเหรอครับ
ปูนตามหาอะไร
ปูนจอร์จ
ชื่ออะไรนะชื่อจริงชื่อ
จอร์จครับจอร์จเจษฎาแซ่ลีครับ
เวลาได้ยังไงคะ
จริง ครับก็จริงๆจอร์จเนี่ยหลักๆเลยตามตามหารักแท้ครับผม
อ๋อคุณก็ยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้อยู่
ครับผมใช่ครับซึ่งจริงๆปูนก็ตามหารักแท้เหมือนกันครับผม ครับผมก็เอาก็เราให้มันทุกอย่างมันสดใสขึ้นมันเป็นสีอีกเฉดหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าก็จะได้เห็นความเป็นมนุษย์ด้วยไม่ใช่ว่าแบบเป็นตัวละครร่าเริงสดใสก็จะได้เห็นแต่มุมสดใสนะครับผมใช่ก็จะได้เห็นหลายๆอย่างด้วยใช่ครับใช่
ก็คือเป็นซีรีส์ที่ครบรสมีหลากหลายมิติ
ใช่ครับหลายช่องมากๆครับผมแล้วก็ไปใน part two เนี่ยจะได้เห็นการสืบสวนสอบสวนแบบว่าเต็มรูปแบบมากขึ้นด้วยครับผมที่คิดว่า
มีคนบอกจอร์จสุดมากหมายความว่ายังไง
สุดในในเชิงไหนครับผมขออนุญาตคำอธิบายด้วยนะครับอันนี้
จอร์จเท่ากับปูนแสดงว่าตัวจริง
อ่าขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นะครับว่าจริงๆปูนกับจอชไม่เหมือนกันนะครับคือคือปูนรู้ว่าปูนอาจจะร่าเริงเหมือนกันแต่สุดท้ายมันก็คือคนละคนกันนะครับแล้วก็ปูนไม่ได้คือถ้าสมมติมีสอง choice อะปูนไม่มีทางเลือกเหมือนจอชแน่นอนครับผมในบางอย่างปูนยังไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาเลือกเลยปูนก็เลยรู้สึกว่าต้องทำการบ้านกับตัวนี้เยอะเหมือนกันครับแต่ดีใจที่ดูแล้วเชื่อนะครับว่าจอชคือปูนครับคุณครับ
เขาเขาดูออกตัวเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับใช่ผมใช่ครับใช่ครับ นะครับ
แต่แต่เราว่า
เล่นเข้าถึงบทบาทไงคนถึงได้อิน
ใช่ครับใช่ครับ
จริงเราเราเราว่าตอนที่เราถ่ายอ่ะเราว่าจอร์ดกับปูนอ่ะมีความคล้ายกันนะหมายถึงว่า character ในบางมุมที่
อ่าใช่
แบบสดใสร่าเริงอะไรเงี้ยใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่
แต่
จอร์จช่วยได้เยอะเลยจอร์จคือแสงสว่าง
อ๋อขอบคุณครับ แต่ว่าจริงๆปูนไม่ปากแซบเท่าจอร์จแน่นอนครับผม อาจจะปากแซบกว่า <laughs> อ่าเชิญเชิญพี่ฟุกพี่สิงโตพูดบ้างนะครับ
พูดถึงปูนใช่ไหม
พูดถึงปูนอ๋อโอเค
Shadow ดีกว่าครับ
กับเราสองคน
ครับ
ในในในเรื่องต้องมีอะไรกันไหมคะ something กันไหมสองคู่นี้
ตัวนายปะ
ก็จริงๆนายจะเป็นคนที่แบบอย่างที่บอกคือเขาไม่มีเพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แดนเป็นคนแรกที่เขาเปิดใจแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้รังเกียจนายเหมือนที่คนอื่นในโรงเรียนรังเกียจอะไรเงี้ยไอ้จอร์ดมันก็ยังมีบางมุมที่แบบเออ
ครับอย่างในยุคนั้นนะครับอย่าไป
ในยุคนั้น
ชอบจอร์จเขาโตมาอย่างนั้นครับ
ใช่ มันก็เลยเกิดเกิดอาการแบบจังหวะตกหลุมรักครับ มันก็อาจจะมี ก็อาจจะมีแบบเป็นแบบนิดนึงอะไรอย่างงี้ปิ๊งปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าในเรื่องมันก็ไม่ได้เน้นในเป็นในถึงในเรื่องของความรักขนาดนั้นอะไรเงี้ยจะเป็นมิตรภาพ
ฉากเล่นเปียโนสิ
ฉันเล่นเปียโนใช่ไหม
ฉากดังเลยนะฉากสองคนเนี้ยฉากเล่นเปียโนเนี่ย
อ่าเป็นเป็นซีนหนึ่งที่แอบซุ่มซ้อม
ซุ่มซ้อม
ใช่ไหม
ซุ่มซ้อมทั้งเปียโนแล้วก็ทั้งร้อง
ใช่ครับ อยู่ๆพ่วงกับก็บอกว่า
อยากให้เล่นเปียโน
เพลงนี้นะสิงห์ผมชอบเพลงนี้มากพี่ เดี๋ยวผมจัดให้เอ้า
อันนี้ไม่เกิดมาไม่เคยฟังเลยอะ
จะบอกว่าผมแก่เหรอ
จริง
ใช่คือเป็นเพลงที่ผมชอบมากอยู่แล้ว แล้วเราแล้วพี่อาร์บอกว่าอยากให้ร้องเพลงนี้
ครับ
สักท่อนหนึ่งใช่ไหมถ้าตอนนั้นที่ที่ที่พี่อาร์ส่งมาให้สิงห์ก็นี่ก็ไปฝึกเล่นเปียโนมา
อ่า ใช่
ผมก็ไปแทบไม่ต้องฝึกเลยเลย เพราะว่าชอบเพลงนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เป็นซีนนั้นขึ้นมา ซึ่งเป็นซีนที่ผมชอบตรง transition ที่มันเปลี่ยนเป็นเป็นโลกของเงา
โลกของเงา
อืมนี่จริงๆนะคนเข้ามาพอพูดถึงเป็นคนเข้ามาใช่เลยชอบฉากนี้มากชอบฉากนี้มากนี่แสดงว่ามันต้องเป็นฉากที่
จริง ๆ แล้วอ่ะตัวฉากเองอ่ะมันไม่
ไม่ได้
มันไม่ได้มีอะไรหวือหวา จะเรียกว่า
อาจจะไม่เป็นซีนขายขนาดนั้นนะเนาะ
ใช่ เพราะว่าตอนเราถ่ายเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กะว่ามันมันจะเป็นซีนอะไรที่มันหวือหวาขนาดนั้น
ครับ
มันคมมันคม
มันคมเหรอ
มันอาจจะเป็นด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างทำให้ซีนนั้นคนชอบเยอะนะครับผม
อันนั้นคุณมีเล่นอะไรอย่างนี้ว่าเขาบ้างไหมเป็นโนเป็นโน
นี่ไงมีคุณมีคุณ
No, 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 no.
คุณมีปั่นจักรยาน
โอ้โห
มีปั่นจักรยานครับ แต่ไม่ได้ปั่นจริง
เอ้า เฉลยก่อนเลยเฉลยก่อนเลย
เนี่ยแต่ตอนนี้ปั่นอยู่
เออเนี่ย
ซีนนั้นเป็นซีนเดียวที่เขาหล่อมากเลยนะ
ครับ
ที่เขาหันมา
ทั้งเรื่องก็คือไม่หล่อเลย
เป็น
ซีนนั้นเขาเหมือนพระเอกเกาหลีเลย
ไม่หล่อเป็นพิเศษหรือเปล่า
เขาหล่อเป็นพิเศษซีนนั้นอ่ะเขาหันมาคือแบบ
อืมก็เป็นมุมดีๆ มุมเดียวที่เราจะได้เห็น
ที่ได้เห็นในซีรีส์
ครับนอกนั้นก็รอดู
ครับ
ได้เลยครับ
คือ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
พูดเยอะไม่ได้
พูดเยอะไม่ได้
เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด
ต้องต้องต้องให้ไปติดตามดู
ต้องไปติดตามดูกันครับผม
อีกอย่างหนึ่งคือพูดเยอะไม่ได้เพราะว่าลืม เพราะว่ามันนานแล้ว
เพราะว่าจริง ๆ เรื่องราวมันซับซ้อนมากแล้วมันเข้มข้นมากท้ายๆ part สองนี่ต้องติดตามแน่ ๆ นะครับ มันต้อง
มันต้อง
เดือดครับมันต้องดู
เมันต้องดู
ฝากย้ำกันอีกทีเลยค่ะ วันไหนเมื่อไหร่ยังไงคะ
เชิญเลยครับข้างหลังครับพี่เฟียสเลย
อ่ะปูน
part สอง
อ๋อได้ครับช่องยิ้มให้คุณยิ้มวันที่ เจ็ด ธันวานะครับ ซีรีส์ Shadow เงาล่าตาย part สองมานะครับทุกคน แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดู part หนึ่งนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมไปดูแล้วก็มาเดาเรื่องให้ทุกคนในนี้ดูนะครับว่าแบบว่าทุกคนเดาถูกเดาผิดยังไงนะครับผมมาแชร์ความเห็นกันได้นะครับมีใครจะฝากอะไรอีกไหมครับ
แต่แต่แต่ว่าแนะนำว่าจริงๆ ถ้าถ้ายังไม่ดูเนี่ยควรไปดูหนึ่งถึงเจ็ดก่อน
อ๋อควรแน่นอนครับ ควรแน่นอนไม่งั้นประติดประต่อเรื่องไม่ได้อย่างแน่นอน
ใช่ครับ ควรดูอย่างยิ่งใช่แล้วก็แต่ว่าถ้า part two มาก็คือดูยาวได้เลยนะหมายถึงว่าคุณสามารถกลับย้อนกลับไปดูแล้วก็ยาวรวดเดียว ใช่เพราะว่าแบบว่า เผื่อจะมีอารมณ์ความเข้มข้นมากขึ้นเออจะได้แบบ
เต็มอรรถรสเต็มอรรถรสแบบทีเดียว
ใช่ใช่ครับผม
เรียกว่าตาแฉะ
วันนี้เจ็ดธันวาทางไหนยังไงคะคุณ
ครับ ทางไหนนะ ทางวิวนะ <laughs> ทางวิวบนวิวนะฮะ บนวิวไทยแลนด์แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ on แค่ในประเทศไทยเนาะมันมีหลายประเทศเลยที่ on นะร้อยกว่าประเทศ ใช่ อยากให้ทุกคนไปดู
ร้อยเออร้อย
ร้อย
อาจจะอาจจะเวอร์ไปนิดนึง
อ๋อ
ไม่แน่นะไม่แน่นะวิวเขาก็ไปเยอะอยู่
ร้อยกว่าประเทศหมายถึงว่าในในที่อื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆจริงๆวิวเขาขายคอนเทนต์ประเทศสตรีมมิ่งอื่นด้วยครับ ที่ต่างประเทศอ่าก็จะมีช่องอื่นด้วยมีทั้งแบบไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยมีมีเออมี
ใช่ ที่ผมหมายถึงก็อย่างนั้นแหละ
อ๋อโอเค
ผมไม่ได้หมาย
โอเคโอเค
ถึงว่าวิวร้อยประเทศ
ใช่จริงๆเป็นเป็นมุกด้วยครับใช่
ไม่ได้มุกเลยเมื่อกี้ลืมจริง
เนี่ย เนี่ยเขาช่วยได้เยอะนะวันเนี้ยเขาช่วยช่วยให้มันไปกันใหญ่ได้เยอะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ทีมนักแสดงและผู้กำกับมากๆเลย แล้วก็ฝากย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับ Shadow เงาล่าตาย part สองที่หลายคนรอคอยนะคะ เจ็ดธันวาคมนี้ค่ะ ทางวิวนะคะ เท่านั้นเลยไปดูเลย
มาร่วมตามหาความจริงด้วยกันครับ
ใช่ แล้วก็ไปดูซิว่าเขาจะตามเงาไปจนสุดขั้วแค่ไหนสำหรับคนนี้
ก็เกริ่นไว้แล้วครับว่าอย่ารำคาญแดนนะครับผม
ไม่มีใครรำคาญ
กลัวเหรอ
แต่ละคนน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะคะ
มีมีแฮชแท็กไหมครับ มีแฮชแท็กไหม
ก็เดี๋ยวคิดว่าช่วงก่อนวันที่เจ็ดธันวาเนี่ยทางวิวจะแน่นอนว่าทางวิวอาจจะมีประกาศ
น่าจะปล่อยวันที่หก
น่าจะมีประกาศประกาศแฮชแท็ก
เพราะว่าเราจะมี premiere
ครับผมใช่
ใช่
อ๋อใช่มี premiere ดูพร้อมกันในวันที่ หก ด้วยครับผม
ตอนหนึ่งวัน
นั่น
แปด
แล้วก็แฮชแท็กอาจจะสรุปมาในช่วงนั้นครับผมอยากให้ติดตามกันไว้นะครับ เพราะว่าพอถึงเวลาวันที่ on air จริง ๆ เนี่ยแฮชแท็กเนี่ยจะเป็นที่ที่ให้ทุกๆคนเนี่ยได้มาถกเถียงกันถึงความจริงที่จะถูกเฉลยออกมา
สนุกสนานแน่นอน ดูไปเล่นไปแชร์ไป
มาเถียงกันซิว่าคิดถูกกันหรือเปล่า หรือว่ามองคำตอบหรือคำเฉลยแบบไหนที่ต่างกันออกไปหรือเปล่า
ได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งห้านักแสดงแล้วก็ของผู้กำกับด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย
เป็นล้านเลยเหรอพี่